ไปเข้าไปปั๊บ
เดี๋ยวพี่พี่เขาบ้างเดี๋ยว
มากับไปนั่งเป็นยังไปยังจะขึ้นจะนั่งนู่นนี่ครับ
ถามไม่ยิ่งคนไหนมันจะ บักขายรถกาแฟที่บ้านดอนไว้น่ะทุกทีมพี่แล้ว
ครับพี่
ไอ้ผู้ด่ามันยังมันยังบ่สนใจ
โอ้ย
พี่เป็นไรพี่
แกแกมันแกอยากจะ
พี่เป็นไร
ผู้ชายมันทิ้งพี่ไปแล้ว
อ๋อผู้ชายทิ้ง เอ๊ะ พี่อยู่ไหนเนาะนี่บ้านพี่อยู่ไหน
อยู่อยู่หน้าขาพี่อะค่ะ
นาขาครับพี่พี่รู้จักใครไหมอ่ะ
สวยครับ แก คือแกโดนทิ้งแล้วแก คิดจะฆ่าตัวตายครับผม ก็ รู้ว่าผมไม่ได้จอดครับไม่รู้จะช่วยยังไงก็ลงมาก่อนนะครับช่วยคุมดูแลก่อน
อ่าลุกดีกว่านะ
เอาแกเข้าไปก่อนดีไหม
นี่นี่ไปนั่งคุยกันก่อนเนาะ
แกไปคิดสั้นในเรื่องเสียใจครับก็เลยอยากจะฆ่าตัวตาย
ตายต้นหนามันนี่ล่ะ
โอ้โหว่าเป็นไรคนรถเบรกแต่
โอ้กลับมาเบรกเลยเตาตายแล้ว หักให้รถของด้านหลังหักออกเลย
ใครมันเห็นหรอว่าพี่ตายย้อนมัน นะ แกขายกาแฟ
เรื่องเรื่องคือแกโดนทิ้งแกเสียใจแล้วแกแกแกอยากจะแกอยากจะ ชีวิตตัวเองครับประมาณนั้นนะครับผมครับ ก็เลยต้องให้ใครมาเคลียร์แล้วใครจะมาเคลียร์แก เราต้องเคลียร์แกออกก่อนนะต้องมีคนมาอยู่ด้วย
เดี๋ยวผมโทรให้เนาะเบอร์ไหนเนาะ
ศูนย์เก้าสองค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอฝึกก่อนนะ
เนี่ยครับชีวิตคนเราครับ
เขาบอกเรื่อง